และวันนี้นะครับเราได้มาถึงที่พิพิธภัณฑ์มิตรชัยบัญชาครับอยู่ไม่ห่างจากวัดพระใหญ่สักเท่าไหร่นะครับหลายคนยังไม่รู้จักพิพิธภัณฑ์นี้ครับเพราะว่าเจ้าของเองเนี่ยมีทุนทรัพย์หรืองบประมาณในการทำจำกัดครับอีกอย่างไม่รับบริจาคจากใครด้วยจะทำด้วยทุนทรัพย์ของตัวเองเป็นที่เรียนรู้ให้แก่เยาวชนรุ่นหลัง วันนี้นะครับคณะของเรานะครับอยู่กันที่จังหวัดสุโขทัยครับในรุ่งอรุณยามเช้าของทุกๆวันนะครับก็จะมีกิจกรรมหนึ่งนะครับที่พลาดไม่ได้จริงๆครับกับการที่จะต้องมาใส่บาตรพระตอนเช้ากันครับและจุดหมายที่เราเลือกนะครับนั่นก็คือวัดตะพังทองนะครับ เพราะนี่คืออดีตอันรุ่งเรืองนะครับของการที่เป็นเมืองหลวงเก่าของชาติไทยของเราจนทำให้เราต้องพานักท่องเที่ยวของเรานะครับมาเยี่ยมชมให้ได้กับอุทยานเมืองเก่าสุโขทัยครับกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ชอบเที่ยวหัวใจเดียวกันแบบเรานะครับครั้งนี้เราจะไปเที่ยวกันที่จังหวัดพิษณุโลกและสุโขทัยครับ เต็มอิ่มกับการไหว้พระเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะไปเยี่ยมชมอีกหนึ่งจุดครับหนึ่งสถานที่ที่เจ้าของมีความตั้งใจอย่างมากนะครับที่อยากจะเก็บสะสมรวบรวมเรื่องราววีรบุรุษนะครับหรือว่าดาราในดวงใจของเขาเขาบอกว่าดาราคนนี้มีลักษณะเหมือนเขาครับนั่นก็คือลำบากมาตั้งแต่เด็กจนท้ายที่สุดก็เจริญเติบโตขึ้นมาและสร้างฐานะได้นั่นก็คือมิตรชัยบัญชาครับ
เอ็งชื่ออะไรวะหัวหมู
หมู่ชนบางน้ำเชี่ยวพระเจ้าค่ะ
เอาล่ะข้าขอแต่งตั้งให้เอ็งเป็นขุนชนชาญชัย
ข้าขุนชนชาญชัย ขอปฏิญาณว่าจะจงรักภักดีต่อท่านขุนพลแม่ทัพ และเจ้าหญิง
มิตรชัยบัญชาบอกได้เลยครับว่าเป็นพระเอกตลอดกาลจริงๆครับในรุ่นผมเกิดไม่ทันนะต้องขอบอกว่าเกิดไม่ทันก็ยังต้องย้อนกลับไปดูเรื่องราวภาพยนตร์ต่างๆที่คุณมิตรชัยบัญชาเขาเล่นไว้อยู่และกระแสของมิตรชัยบัญชาก็กลับมาโด่งดังอีกครั้งหนึ่งนะครับนั่นก็คือการที่ค่ายหนังค่ายหนึ่งครับได้ทำภาพยนตร์ขึ้นมาชื่อว่ามนรักนักพากย์นะฮะเรียกได้ว่าได้พระเอกดังนะครับนั่นก็คือคุณเวียเข้ามาเล่นนะครับแล้วก็มีการพากย์เสียงของมิตรชัยบัญชาเอาเรื่องราวของการเผาศพมิตรชัยบัญชาหรือฉากสุดท้ายของมิตรชัยบัญชาที่จบชีวิตลงในระหว่างการถ่ายภาพยนตร์ทำให้กระแสของมิตรชัยบัญชาโด่งดังอีกครั้งหนึ่งครับ และวันนี้นะครับเราได้มาถึงที่พิพิธภัณฑ์มิตรชัยบัญชาครับอยู่ไม่ห่างจากวัดพระใหญ่สักเท่าไหร่นะครับหลายคนยังไม่รู้จักพิพิธภัณฑ์นี้ครับเพราะว่าเจ้าของเองเนี่ยมีทุนทรัพย์หรืองบประมาณในการทำจำกัดครับอีกอย่างไม่รับบริจาคจากใครด้วยจะทำด้วยทุนทรัพย์ของตัวเองเป็นที่เรียนรู้ให้แก่เยาวชนรุ่นหลังและท่านเชื่อไหมครับว่าเจ้าของที่นี่ก็ชื่อบัญชาเหมือนกันนะครับคุณบัญชาได้เก็บรวบรวมโปสเตอร์โปสการ์ดฟิล์มหนังเครื่องฉายภาพยนตร์ในสมัยก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นกี่มิลกี่มิลเขาเก็บไว้เขามีความรู้มากๆเลยเราจะพาท่านเดินชมภายในครับว่ามีอะไรให้ชมได้บ้างครับ
ทำให้คนรุ่นหลังที่ไม่เคยได้เห็นก็จะทำให้เป็นแบบไม่เหมือนของจริงเลยครับ
อืมอ๋อ
อย่างเนี้ยก็คือ
นี่โรงหนัง
ครับโรงหนัง
อ๋อนี่ฉายจริงเลย
อันนี้เวลาฉายจริงคือสมัยก่อนเนี่ย เครื่อง16เนี่ย มันจะมีคนพากย์นั่งข้างโน้น
อืม
พากย์ไปดูไปแล้วก็เคาะชิงฉาบอะไรไปอย่างนี้เลยครับ ตอนแรกๆอ่ะเครื่องนี้ก็ฉายได้
อืม
และให้ลุงแก่ๆมานักพากย์อ่ะ
ครับ
เขาเสียไปแล้ว แล้วตอนนี้ก็เครื่องมันก็รวนหน่อยๆ
อืม
ตอนหลังมาก็ทำเป็นดิจิตอล
ครับ
เลยเอามาฉาย เนี่ยผมจะให้เห็นว่าสมัยก่อนเนี่ยความลำบากความยากกว่าจะได้หนังฉายมาเป็นแบบนี้มันก็ลำบากเหมือนกันครับ
พี่บัญชาทำอย่างนี้มากี่ปีแล้วครับ
โอ้ผมทำมาก็ครบจะ20 ปีนี้เลยครับ อย่างน้อยเนี่ย ถ้าใครไม่ทำมันจะไม่มีวันนี้ ก็คิดว่าเรามีโปสเตอร์ไว้ม้วนไว้อยู่ในตู้ ผมก็มันจะมีค่าอะไรครับ
อืม
เอาออกมามันจะพังมันจะเสียหายยังไงก็ช่างมัน เพราะว่า เราทำด้วยใจ
และนอกจากนี้นะครับในอีกส่วนหนึ่งของบ้านนะครับถ้าเราได้ขึ้นไปที่ชั้นบนนะครับคุณบัญชาบอกว่านี่คือสิ่งที่คุณบัญชาเองเคารพเหนือเศียรเหนือเกล้าเลยนะครับนั่นก็คือราชวงศ์ไทยของเรานั่นเองนะครับและเบื้องหลังความสุขของปวงชนชาวไทยของเรานะครับเราจะได้เห็นจากรูปนี่แหละครับทำให้พวกเรามีความสุขกันได้ถึงทุกวันนี้ครับ และหลังจากที่เรานะครับได้เดินเข้ามายังพิพิธภัณฑ์มิตรชัยบัญชาแห่งนี้เราเห็นถึงความตั้งใจของเขาครับโกครับในฐานะเราเป็นประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยฟิล์มหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ของไทยเราอยากจะสนับสนุนด้านไหนเขาได้บ้างไหมครับเนี่ย
ผมเห็นที่พี่บัญชานะครับตั้งใจทำด้วยใจนะที่ผมเห็นนี่เก็บภาพเยอะแยะมากมายมากๆเลยคนอะไรนะครับที่ตั้งใจถึงขั้นนี้จนกระทั่งได้อัฐิใช่ไหมของมิตรชัยบัญชาจริงๆมาอยู่ที่นี่เลยนะครับนี่เป็นบุคคลที่น่าส่งเสริมอย่างยิ่งผมว่าเนี่ยการท่องเที่ยวเนี่ยนะมันไม่ได้แค่ต้องไปหาดทรายชายทะเลอย่างเดียวการมาดูความตั้งใจของมนุษย์คนหนึ่งอย่างพี่บัญชาเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆครับผมอยากจะเห็นพี่น้องเราทั่วประเทศเนี่ยช่วยพาทัวร์มาหลังจากไหว้พระที่พิษณุโลกแล้วเสร็จเนี่ยแวะมาให้กำลังใจพี่บัญชาบ้างก็ดีนะครับ
ครับ ใช่ของมิตรชัยบัญชาจริงๆเลยอะฮะ ครับ ครับ ครับ